เปิดจดหมายน้องสายฟ้าเขียนภาษาอังกฤษถึงแม่ชมพ่อน็อต ยิ่งโตยิ่งน่ารักจริงๆค่ะสำหรับทายาทรังษีสิงห์พิพัฒน์อย่างน้องสายฟ้าน้องพายุและน้องเกลลูกๆของชมพู่อารยาและน็อตวิศรุตเราจะได้เห็นความน่ารักความอบอุ่นของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียล และล่าสุดคุณแม่ชมพู่นั้นก็ได้โพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวรวบรวมภาพเหตุการณ์ประจำสัปดาห์ให้ได้ชมกัน ทั้งภาพของเด็กๆไปเรียนกิจกรรมของเด็กๆและกิจกรรมของคุณแม่เอง ทั้งนี้พี่ๆแฟนคลับเนี่ยก็ไปโฟกัสที่ภาพจดหมายที่น้องสายฟ้าเขียนเอง ถึงคุณพ่อคุณแม่เป็นภาษาอังกฤษระบุว่า Dear Mom and Dad, have you seen the Read Corner? I like the books and I like the new classroom. Do you like it? And have you seen giant holes in the walls? I like to sit in it so much. Thunder love. ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าถึงคุณพ่อกับคุณแม่ พ่อกับแม่ได้ดูห้อง The Reading Corner หรือยัง ผมชอบหนังสือที่นั่นมากเลย ผมชอบห้องเรียนใหม่ด้วย พ่อกับแม่ชอบไหม แล้วพ่อกับแม่ได้ดูรูยักษ์บนกำแพงหรือยัง ผมชอบไปนั่งในรูนั้นมากเลย รักครับ สายฟ้า เชื่อได้เลยค่ะว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งความประทับใจของคุณแม่ชมแน่ๆเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ